สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหวานค่ะ อายุ 29 ปี ทำอาชีพเกี่ยวกับ online marketing ค่ะ คือโดยปกติเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ทั้งวิ่ง ทั้ง weight training ก็จะเจอปัญหาเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียง่ายนะคะ อย่างตอนที่ต้องตื่นไปวิ่งประมาณตี 3ตี 4อย่างเงี้ย พอตื่นมาปุ๊บ ก็รู้สึกเพลียแล้ว แล้วพอไปวิ่งใช่ไหมคะ ก็จะรู้สึกเหนื่อย บางที weight ที่ฟิตเนสอะค่ะ หมดแรงยกไปเลยก็มีค่ะ ประมาณ 1-2 เดือนค่ะ เพื่อนที่วิ่งด้วยกันเป็นคนแนะนำค่ะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นก็คือไปวิ่งงานวิ่งด้วยกัน แล้วพอประมาณโลที่ 4 ที่ 5 เงี้ย พอเราวิ่งปุ๊บเหนื่อยและเพลียมากเลย แต่ว่าพอมองไปทางเพื่อน คือเพื่อนแบบวิ่งดูไม่เหนื่อยเลย แล้วก็วิ่งไปได้เร็วมาก พอจบงานวิ่งอะค่ะ ก็เลยไปล้วงคอถามเคล็ดลับมา ก็เลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ Abso ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะออกกำลังกายได้มากขึ้น นานขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายค่ะ เหมือนเป็นการปลุกความสดชื่นในทุกๆเช้าเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติดีด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ระบบการขับถ่ายก็ดีค่ะ ช่วยให้สดชื่นมีแรงตลอดทั้งวันเลยค่ะ ก็ปกติเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ แล้วก็นอนหลับยาก ก็ได้ยินมาว่า Abso Night ช่วยในเรื่องให้นอนหลับง่ายขึ้น นอนหลับสนิทมากขึ้น ก็เลยได้ลองมาทานดูค่ะ เหมือนได้นอนพักผ่อนสบาย แล้วก็หลับเต็มอิ่มมากขึ้นค่ะ พอทำให้ตื่นตอนเช้ารู้สึกไม่อ่อนเพลีย มีแรงค่ะ ขอบอกเลยค่ะว่า Abso ตัวนี้คือดีมากจริงๆนะคะ เพราะว่ามีวิตามิน แร่ธาตุ สารอาหารจำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วนนะคะ ช่วยให้ร่างกายสดชื่นไม่เหนื่อยง่ายนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังรสชาติอร่อยมากค่ะ แล้วก็รับประทานง่ายไม่ต้องยุ่งยากเลย บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า Abso ตัวเดียวจบครบทุกอย่างเลยค่ะ